ไรเดอร์สุดเศร้าลูกค้าสั่งน้ำ สิบเอ็ด แก้วสุดท้ายบอกเครื่องแรงดีแค่ทดสอบระบบ ที่ผ่านๆมานะครับเรามักจะเห็นเรื่องราวของไรเดอร์นะครับที่ทำผิดแบบนั้นแบบนี้บ้างนะฮะจนเกิดเป็นกระแสดราม่าในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับผมแต่สำหรับเหตุการณ์นี้นะครับเป็นการกระทำของลูกค้าเองนะครับผมที่เรียกได้ว่าค่อนข้างใจร้ายมากๆเลยนะฮะเมื่อทำการสั่งน้ำ สิบเอ็ด แก้วนะครับให้ไรเดอร์เนี่ยไปส่งให้นะฮะแต่พอไรเดอร์นะครับรับสินค้ารับออเดอร์มาแล้วเนี่ยกำลังไปส่งให้นะครับลูกค้าเนี่ยกลับบอกว่าเครื่องแรงดีครับแค่ทดสอบระบบ ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับที่ได้ระบุข้อความว่ามีไรเดอร์รับออเดอร์ลูกค้าสั่งน้ำ สิบเอ็ด แก้วผ่านค่ายดังแห่งหนึ่งนะฮะโดยมียอด เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทนะฮะซึ่งทางร้านเนี่ยก็รีบทำให้นะครับและก็แถมให้อีกหนึ่งแก้วเป็น สิบสอง แก้วจากนั้นไรเดอร์เนี่ยก็มารับนะครับแล้วก็แชทกับลูกค้า โดยไรเดอร์เนี่ยถามลูกค้านะครับว่าที่อยู่เนี่ยตรงตามหมุดเลยใช่ไหมครับนะฮะลูกค้าก็ตอบว่าครับไรเดอร์จึงบอกว่ามาถึงแล้วแต่แล้วก็กลับเจอเรื่องที่ทำให้อึ้งไปเลยนะครับเมื่อลูกค้าคนดังกล่าวเนี่ยตอบกลับมาว่าเครื่องแรงดีแค่ทดสอบระบบ นะครับก่อนจะปิดเครื่องหนีแล้วก็ออเดอร์เนี่ยก็ถูกยกเลิกนะครับทำเอาไรเดอร์คนนี้เนี่ยถึงกับกุมขมับเลยนะครับเพราะว่าต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดนะฮะเคลมไม่ได้เพราะว่าไม่ได้โทร confirm กับลูกค้าก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อโพสต์ดังกล่าวเนี่ยเผยแพร่ออกไปก็มีคนใจดีนะครับซื้อน้ำทั้งหมดจากไรเดอร์นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีไรเดอร์คนอื่นๆนะครับที่โดนลักษณะนี้อีกหลายคนเลย โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถึงลูกค้าที่เทไรเดอร์นะครับเพราะเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำมีแต่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับผม ก็นี่แหละครับผมอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกๆนะครับการทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะบางคนเนี่ยอาจจะหาเงินได้เยอะนะครับจนคิดว่าเงินแค่นี้เนี่ยเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าสำหรับบางคนนะครับที่เขาเนี่ยกว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะใจเขาใจเรานะครับสังคมจะได้น่าอยู่มากขึ้นนะครับผม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ